อ่าชนเผ่า โอ้ ลองดูละลองดูลองดูลองดู เป็นไงรสชาติเป็นไงเป็นไงแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ โอ้ยน้องเพิ่นยังเว้าบ่ได้พุ่นนี่เอ้าต้องให้เอื้อยเพิ่นเอื้อยบ่นี่
เอื้อยเอื้อย
เอื้อย ชิมยำนู้นน่ะ
แอมตัว
เป็นไงแซ่บบ่ นี่ อ้าว พี่ลึกพี่ลับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจัดของ น้องๆเพิ่นให้ยืนท่าอยู่บ่ได้กินข้าวแต่วานนอนก็บ่หลับแล้วว่ะ ว่าสิมาแจกของรถนอนก็บ่หลับแล้วว่ะโอ้ยเนาะ เอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนาะ มาตามคำขอเข้ามามื้อนี้ หลีกหนีบ่ได้พี่น้องจัดของก่อนให้น้องเพิ่นนั่นว่ายืนท่าก่อนเนาะว่าเสียงเนาะ รวมอยู่เงามากับบ่เสียงสองคนพี่น้องเอ้ยทางทีมงานก็ขึ้นไปนั่นก่อน
ต้นต้นนี่เนาะ
โดย หมักน้ำมุด
มาน้ำมด
หรือว่าหมักยางบ่เสียง
ไม่ยังลุงนะ
เดี๋ยวข่อยเจ้าซิม
อ้าวเนาะ
ของคู่กับเด็กน้อยนี่นะ อย่าบ่ต้องหลายบ่ต้องหลาย
มีวิตามินให้น้องหลาคนเดียวบ้าง
มานี่ดูลูก
คนนึง
มานี่บักหลามาบักดื้อมา มาเสื้อสีฟ้าๆนะมาแล้ววันนี้ มา กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนะพี่เนาะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิมชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ กำลังจัดของพี่น้องขนมแต่ก็มาม่า สิ่งสัตว์ขาดบ่ได้เนาะ วิตามินคู่กับเด็กน้อยว่าเสียง
กินข้าวน้ำบ่แซ่บ
จังได โดยจังไดก็กราบขอบคุญขอบคุณทาง เอื้อยเป็นสะพานบุญอยู่ทาง ประเทศเบลเยียมสายสัมพันธ์ลาวไทยอยู่เบลเยียมพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สมทบทุนมา ซื้อข้าวสารอาหารแห้งซื้อมาม่าปลากระป๋องขนมนมเนย แล้วก็ไปเจาะน้ำให้พ่อใหญ่กินน้ำคลองนั่นเอาน้ำประปาเข้าอยู่เฮือนอยู่ชานเอาแต่ว่า มาพี่ก่อน มาแจกข้าวแจกของก่อน อ่า เอื้อยเพิ่นก็ อ่า ทำบุญทำกุศลนี่แหละเพิ่นก็แผ่บุญอยู่ประเทศเบลเยียมพี่น้องลาวแน่พี่น้องไทยแน่อยู่ร่วมกันเพิ่นก็สมทบทุนกันมาแล้วว่าเสียงมาซื้อของ อ่าซื้อยาแน่พี่น้องยานี่ก็บ่ทันได้แจกเนาะยานี่ก็อาจสิเป็นมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้นี่น้องๆเพิ่นนี่ แซ่บบ่รสชาตินะ อืม
ขอสีอื่นได้บ่ลุง สีส้มก็ได้
สีส้มสีส้ม ของมันแพง เอาเอาคู่หนึ่งพ่อเจ้านะ
ว่าดอก
ฮะ
มีหนึ่งช้าลุง
อีกนิดหนึ่งบ่เอ้าลงลายแท้นี่เจ็บคืนเจ็บคืน
พอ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  บ่ได้เอาบ่ได้
<laughs> โดย มาบาทที่นี่ มามาบีบกลาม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 า เอา ปอ เตอร์ว่าเสียงเอ้ย มาแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวกันลูกหลานเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันจัดแถวจัดแถวจัดแถวแปลว่ายังไง จัดแถวนี่บอกจัดแถวว่านี่แหละเนาะ จัดแถวลูกหลานจัดแถว อ่ะแถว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  เออเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ้ง อ่า อ่าอ่าเบามามามาบอกคนนี้มาบอกคนนี้
กระเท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 
โดยจัดแถวนะลูกเด้อมันมันจะง่ายเด้อ มันจะง่ายเด้อ เบิ้ง อ่ะ เบิ้งบอกคนดูนี่ เบา อันนี้มันเป็นวิตามินนะ อ่า เกี่ยวกับร่างกายเอ่อคือเป็นยาวิตามิน คู่กับเด็กน้อยกินข้าวแซ่บ เอาอีหละลองดู
ยาวิตามิน
สีเมืองสีเมืองรสชาติ
จาระเอ็มจาระเอ็มเออ
ยำอยู่ยำอยู่เคี้ยวอยู่ยำเลยยำเอา
งาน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  งานงาน
ถามดูรสชาติแซ่บบ่นะ
เอ็มทุกคน
น่าแซ่บ อันนี้คือรสสีส้มเด้อเนาะอันนี้สีส้มพี่น้องอันนี้ก็
เอาไปแถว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 
อ่าเอื้อยเพิ่นจุดประสงค์ของเอื้อยเพิ่นนี่ก็คือให้
แถวแถว
อ่าซื้อวิตามินนี่มาให้น้องน้องๆน้อยๆนี่แหละอยู่ทาง อ่าชนเผ่า โอ้
แถวแถวเจอเจอเจ้าโน้ตเนี่ยแถวแถว
ลองลูกละลองดูลองดูลองดู เป็นไงรสชาติเป็นไงเป็นไงแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ โอ้ยน้องเพิ่นยังเว้าบ่ได้พุ่นนี่เอ้าต้องให้เอื้อยเพิ่นเอื้อยบ่นี่
เอื้อยเอื้อย
เอื้อย ชิมยำนู้นน่ะ
เอ็มทุกคน
เป็นไงแซ่บบ่ นี่คู่กับเด็กน้อยว่าเสียงกินแล้วกินข้าวแซ่บอันนี้นี่คือเป็นยาชนิดหนึ่งพี่น้องที่ว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยเจริญอาหาร เอาเด้อจัดแถวเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ ได้อ่าเด็กน้อยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอันลุงสิให้ฟังทางนี้ก่อนเด้อบอกเพิ่นบอกว่าให้สิฟังทางนี้ก่อน
เอากันไหนไว้เอากันไหนไว้
โดย
ในต่ออยู่บ้าน
อ่า
แถวแถวออนชดกระนา
อ่า เอานี่เนาะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ยังคิดยังไรอยู่เดี๋ยวนี้เอาจากไหนบ่เสียงเริ่มแบบไร
มาม่าห่อหนึ่งก็ได้ลุงแลกขนมซอง
เอาซอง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 กระเพาะอยู่มั้งนู่น
อย่างละซองบ่
อย่างละซองเนาะ
มันจะมีห่อหนึ่ง
มีวิตามินห่อหนึ่งอันนี้นี่คู่กับเด็กน้อย กินนะลูกเด้อ
โต๊ะเลยโต๊ะเลยกระจาเลยจาคิดว่าเจอได้ได้
อ่า คันว่าคันว่านั่นอีลาก็กิน บอกเพิ่นก็กินอ่าเทื่อละเม็ดก็ได้แต่สามอ่า
เออจามตัวออก
สามสามเวลาก็ได้หรือว่ากินบุโผเนี่ยก็
บาทเดียว
บาทเดียว <laughs> คิดว่าบ่อยากให้กินบาทเดียวกินบาทเดียวอะไรมันก็สิ อ่ามันเปลือง มันว่าได้เป็นอย่างดอกเอา
มามา
เอาอีละเฮ็ดยังไงเอาทูจ้าดูลูก ทุจ้าทุจ้า
โก้โก้โก้
อาโก้อาโก้บ่เอาลูกอ่ะ
ขอบใจ
เบิ้ง นี่อัน
เลยจ้ะ
อันนี้
ไป
โดย
ไว้
อืมพี่น้องเบิ้ง อย่างละสองเนาะเดี๋ยวจะเพิ่นรสชาติแบบนี้อันนี้นี่เอาลูกอ่ะเฮ็ดจะได้เอา อ่านี่วิตามินเด้อ วิตามินนี่กินโอ้อย่าเอาไปทิ่มล่ะ
มาไล่แล้วก็พากันออกไปก่อน
โดยไล่แต่พากันออกไปก่อนนะลูกหลานเอาใจลืมขนมให้เพิ่นพี่น้องเว้ย อืมเอาน้องเพิ่นมาถ่าแต่เมื่อวานนี่ว่าเสียง
เออ
เห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่
กระแทกกระแทกกระแทก
เก็บไว้เอากี้เก็บมัน
โอเคนั่นเจอนั่น
เอาลูกนะ
มันจะก็ไปเนี่ยเจอ
โดย อืมรสชมก็มีเด้อรสชมรสหยังก็มีพี่น้อง อ่า
ตบอเนี่ยมันเจอนั่นไปเนี่ยยายตะกี้ไว้
เอาลูกนะ
เอาไว้กับเมียเนี่ย
โอ้เฮีย น้องเพิ่น หลายคนแต่บ่บ่เสียงนิดหน่อยบ่เสียงบ่
พอดีเลย
พอดีเนาะ เอาลูกนะ เอาโอ้มาสองคนบ่ เอาพูดนิดหน่อยนี่
กระไว้กระไว้
เอาลูกนะ
อ้าวก็โอเค
โอ้ เอาอุ้มไปบาทนี่
เอาไปเอาไปเตียงกี้ มุดอภัยใหญ่
เอาลูกนะ เอาเดี๋ยวน้องคนมาสองคน ฮะ
ขอบใจ
อืม เอา นั่นหยิบไปเลยเลย ใช่ล่ะเอาพี่เนาะ โดยเอ้าใช่เสื้อเลยนี่เห็นบ่เราเคยได้ได้นี่สงสัยบ่เสียงเลย อ่าเตอเอาลูกอ่ะ ฮะ โดยตีถุงใช่เลยตัวนี้นะฉลาดเหรอ เด้อ
ทุกเลยมัน
โดย เอาลูกอ่ะเฮ็ดจะได้เอา น่าน ระวังมันต่ำตาได้เวลาต้มชดเนี่ยชดจะชดแห้งหลาย มันสิดีดเข้าตาไม่ยังดอก มันแสบ ใช่ พี่
ต่อแถวไว้ก่อนเอาใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนก็ได้
โดยเอาลูกอ่ะ วิตามินนี่กินเนอะวิตามินเนอะอย่าไปถิ่มเนอะวิตามินเนอะ ตัวนี้แหละมันสำคัญเลยแหละนี่
ยังยังบ่ทันได้อันดาได้ยินเสียงตอบรับอยู่ให้เพิ่นบอกขอบใจดังๆนะ
ขอบใจครับขอบใจอยู่ ขอบใจ เอ้ย
กัดแถวนะ
โดย
ไปเร่งเลยไปขอบใจละลาย
เอาว่าอยู่ลูก
หนึ่งสอง
เออเอาว่าดังๆนะขอบใจแน่ว่าสิ
ไปเร่งเลย
ให้เพิ่นมีชีวิตชีวาได้เนาะ
โดย
ไปเร่งเลยที
เอาลูกอ่ะ
ใจไล่
ขอบใจ
นี่ เริ่มแล้วว่าเสียงเจ้าว่ามีเหตุผลมีเหตุผลที่เจ้านะ
บ่ได้ได้เนาะ
โอ้ เอาลูกอ่ะใช้พี่บ่ กระเปื่อยแล้วบ่
ไว้แบบนี้ขอบใจนี่ก็นักเติบแบบนี้
ไปเร่งเลยไป
เอาลูกอ่ะ
ใจ
เอ้ยนั่นเรากบใจแล้วอ่ะเอาเอาไป
แถวแถว
อุ้ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่า
กูข้างหน้านี่หายใจสิล่มเลย
<laughs>
ได้จิมาฮอดคิวฮอด
น้อง
ก้อนแดด
นาจะเป็นลมแล้ว
เอาลูกอ่ะ
นั่งท่า
เอ้ย
ไหน
หน่อย เอาลูกอ่ะ ขอบใจดูขอบใจดู เออ
ใจ ใจ
ไอ้กระกบในเนี่ยบาร์
เอาลูกอ่ะ
ชื่อไผ่
เดี๋ยวเอามาแถวทางนี้บัดนี้เราท่าแต่เฮิงนั่นค่อยสิล่มหลายเทื่ออะไรเราวะ อย่ายอมแล้วเรา
หายใจใกล้ๆอยู่ปิดปิดอยู่
<laughs> เอาลูกอ่ะ <laughs> นี่แหละนี่แหละเรารอแต่หล่นแล้วเรารอแต่หล่นแล้ว
กดดันเนาะพร้อมเนาะ
เออ รอแต่หล่นแล้วรอแต่หล่นแล้ว แม่เห็นบ่ข่อยว่าอยู่ข้อของแท้ได้เฮา
ไปเร่งไปขับใจไปเนาะ
เอาลูก
ใจ
อ้าวโอ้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  อ่า ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องเอ้ยเห็นมาอากาศร้อนแหละคนร้อนบ่ได้เลย เอาลูกอ่ะ
ใจ
นี่เริ่มแล้วเพิ่นเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มเว้าภาษาเฮาได้แล้ว
เดี๋ยวดู
โดย
ยังมีแต่ว่าขอบใจชื่อต้องขอบใจ เลยแบบนี้เอา
เดี๋ยวเสีย
อะไรให้พิเศษ
โดย
ใจเด้อ
บอกเพิ่น
ไผได้ให้พิเศษเด้อขอบใจเด้อว่าสิเด้อ
ฮะ
อ่า พี่น้องเอ้ยเอาลูกอ่ะ อ่ะ
เออรีบไปนะเก๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆลูกละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอืม
เจ้าก็ไป เอาไปเอาไปโย่ตอน
เอาเอาลูกอ่ะ
ใจเด้อ
นี่เห็นบ่เห็นบ่
ขอบใจเด้อเห็นบ่มีกินมีเด้อเลยได้
ด้วย ยังมีเด้อแล้วมีเด้อแล้วเริ่มมีเด้อแล้ว ด้วย
เล่นเสียงน้ำบัด เล่นเสียงจังน้อยเด้อคือนั่งห้องนี่
ขอบใจ
ยังยังบ่ปานใดยังบ่พิเศษ
ยังยังยัง บ่บ่ได้พิเศษแบบนี้นะ
บ่ได้พิเศษ
บอกเพิ่นอยู่ดุงบอกสพเพิ่นอีกรอบหนึงอยู่
เด้อ ขอบใจเด้อว่าสิเด้อ
ให้พิเศษ
ให้พิเศษเลยคันว่าเฮ็ดได้เอา
ขอบใจเด้อ
ไปเรื่อย บ่กินใจเพิ่นได้
<laughs> ว้าไปเด้ออยู่ <laughs> โอ้ยไปหาหน่อไม้ แบบนี้ต้องไปหาหน่อไม้อย่างเดียวเจ้าน่ะไปหาหน่อไม้อย่างเดียวบ่ผ่าน <laughs> บ่ผ่านเจ้าดิโอ้ยเนาะ
เอาไป
เอาละ
ขอบใจเด้อ
นี่
อันนี้แบบเสียงนักแน่นนี่เนาะ
เอา นักแน่นอยู่นักแน่นอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ได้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 
เอาลูกละ
ขอบใจ
แม่จ้า
อันนี้นี่คือยานี่มันบ่มีแต่บ้านนี้บ้านเดียวมันไม่นิดน้อยหลายบ้านเนาะเขาก็คันว่ามันนี่บ่ก็
ไปบ้านหนึ่ง
โดย โดยยังเหลือเอาลูกหลา อ่าชื่อเจ้าชื่อเจ้าลองแกะกินมึงเด้อวิตามินเจ้าเด้อบอกเพิ่นดูอันเบา
แกะจ้าเนี่ย แกะจ้าจุมักจุมักแกะจ้า
ไปจ้าแบบ
โดยลูกละ
ใจเด้อขอบใจพร
โดยอ่าพี่น้องไอ้เบิ้ง เอา
เอาไฟนี่มาใช้นี่
บักละ บักละบักละก็มาต่อคิว
ขอสอบถามก่อน
เดี๋ยวต้องถามกัน
มาใช้นี่
มาที่ใช้เจ้าน่ะ
มาได้
ว่า
มาที่เอื้อน
บ้านไหน
มาที่เฮือน
<laughs>
<laughs> อันนี้นี่คืออันว่าลุงเสี่ยวไปอยู่น้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นสิ อ่าส่งน้องทำน้องเฮียน ส่งบักละ เอ่อไปทำไปเฮียนไปบ่
ไป
ไปอยู่เซโปนนี่บ่
บ่
ไปใช่สะ
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ไปอยู่นู่นละบ้าบ่
โดย
เออ นี่ก็นี่สิภาคฟังให้เพิ่นเป็นครูให้ครูบาอาจารย์จักเล็กจักน้อยให้สอนซอยสอนน้องมาเด้อ ข้าวสารกระสอบหนึงมาได้ให้เจ้าฮะ ให้หยอกน้อง
มารอบหน้าต้องงานได้บ่
อ่านได้ได้ต้องอ่านได้ได้บาทนี่อ่าลุงเขียนมานี่
เอาไปได้ตายไป
อ่านบ่ได้นี่แหละเสียหยามันอยู่บ้านนะ
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
ใช่ใช่ค่าข้าวสารคืน
โดยจ่ายค่าข้าวสารคืนอีกได้ครูก็หักค่าข้าวสารคืนอีก บวกช่องเออ
ใจกับใจ
เอาละลูกนะ
ขอบใจเด้อละบ่าว
โดย อันนี้นี่ อ่ารอแต่ฟังแต่ทางเอื้อยเพิ่นให้สัญญาณมามือใดเนาะบ่เสียงเนาะ เออ
ไปต่อแถวมาบาทนี่
ใช้ต่อแถวมา
ต่อแถวแถวแถวไปไหนแถวไปไหน
มาลูกหลานมา เอา
แถวไหนแถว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 ก่อนคันเลือดรังแถว
อ๋อแก้เสื้อเลยใช้ เอาลูก
นี่
อ่าเด่นมีด้วย
นี่ ไอ้โรยลึก
เอาลูกนะ อ่า
พูดต่อไปไหน
เชื่อเลยเนาะ
ปกเสื้อเลย
ไอ้ไหน
หูจักเรียก
เป็นงานแบบนี้
แอบเรือ
เลย เอาลูกนะ
ขอบใจเว้ย
โอ้คืออันนี้คือเดี๋ยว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 เจ้านี่คือเป็นจังไงอยู่ เอากินข้าวหน่อยข่อยเบิ่งนี่เอาอีกชุดหนึง
ได้ได้
อ่า บัดนี้เนี่ยบอกไว้เลยหนึ่งข้าวบ่ทันเจ้าน่ะให้รถ กินยาวิตามินเข้าไป
อ่ะไม่เงย
อืมใช่ดูละ
ใช่ไป
เอ้ยอย่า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 ลุนอย่าลุนอย่าลุน
ยับเข้ามายับเข้ามา
ยับเข้ามาลูกหลานยับเข้ามา
ยังสองคนบัดนี้พูดยังสุดท้าย
ฮะ
ยังคิวท้ายบัด
เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเด้อ ใช่
นี่นี่นี่แล้วยังแต่สามคนพูด
ไอ้ล่ะ ใช้สามคนไหน
ไอ้พวกอุ้มลูกกันแล้ว
นี่บ่
แม่นแหละนี่พวกนี้พวกนี้พวกนี้
เด้อ
ให้
ใครยังเริ่มไม่แน่เด้อ
เบิ่ง เอา ดื้อไร มาไอ้มา จะคนก่อนลูกนะ ลูกชอง ลูกชองเมียได้จะคนเมียนะ
อันหนึ่ง
เมียเดียว เว้ยเนาะทั้งทั้ง
โอ้ลูกหลายแปด
ลูกแปด อ๋อลูกแปดลูกลูกแปดคนเลยบ่ไอ้
จ้า
เฮือนเจ้าอยู่ใช้เฮือนเจ้านะ
มีลูก
บ่ อ๋อคอนี่ก็วิชานะ ลูกแปดลูกหัวเพียงหัวบ่อายุลายอยู่บ่ลูกนะ อายุจักปีจักปีเจ้า
คนหนึ่งเงินสิบสี่
เอื้อยมูเลยสิบสี่
เอาพัวแล้วเออ
สิบสี่นะ
เออ
เป็นบ่เฒ่าคนเลยไล่ลงมาเลยบัดนี้ เลี้ยงแถวกันลงมา
สิบ สิบสามบัด
สิบสี่สิบสามสิบสอง
ปีละลูกปีละลูกเลย
สองก็ได้ สิบ
สิบเอ็ดก็ได้
สิบเอ็ดได้ ปัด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 เตอ ไม่ได้ให้พ่อได้มือให้ลูกอันนี้นะ ให้พ่อได้มีแต่มิ้นลายน้ำอีกสิบคน ลายยากอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวยังไผได้บ่ได้เจ้านี่กับเพิ่นนี่บ่ เออเบิ่งพี่น้องอันนี้ก็คือ อ่าทาง ไอ้เราลูกจะคนก็
ซองนี่ยัง
อ่าอยู่อยู่เฮือนมีจะคน
เขา ไปให้มันแล้ว
ไปให้ไปแล้ว เมื่อแรงเด้อต้มสู่ลูกกิน เวลาเวลาว่าเด็กน้อยญาติกันกินก็จะให้เขาตีกันระวังเอามันหน่อยเด้ พี่น้องเอ้ย ยานี่วิตามินไอ้ลูกเต้าน้อยๆสิให้เพิ่นกินนี่นะ
จ้าจ้าขอบใจขอบใจ
อ่ะ โดย อ่านี่อ่ะ ให้เพิ่นห้าห่อเลย เบิ่ง พี่บาทที่นี่กูนี่น้อยนี่ อืม ใส่ละ อ่า เอาพิเศษหน่อยหนึงเอาลูกหลาน
เอาขอบใจไป
โดยเออวิตามินก็อยู่หันเด้อ อันนี้นี่ เด็กน้อยชวนลายให้เด็กน้อยกิน
น้อย
กินเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็ยากคือกันแล้วเราอ่ะ
อ่า กินข้าวแซ่บ ผู้ ฟังรถฟังรถเสียงย่ำจับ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 อยู่บ่แม่นปลาตอดห้ำได้น่ะนะ
ชวนกันบ่
โดย
อยู่เนาะ
โดย
ผู้อยู่มุม
เออ ใส่ อันนี้ให้ผู้ช่วยพี่น้องเอ้ยมาม่าใช้บ่เสียงมีบ่เหลืออยู่บ่
สามห่อ
เอา ผู้ช่วยตัวนี้นะเอา อันนี้ผู้ช่วยเอาเจ้า
ขอบใจหลาย
โดยตั้งกล้องเลย วิตามินที่เหลือนี่เอาเขาแกะซีเมืองเมื่อกี้นี่ลุงนี่แหละแกะซีเมืองเจ้าซีเมืองบ่ ลองซีมึงหน่อยแซมมึงซีมึงดู
ชิมลองเบิ่ง
โดยเทมึงดูเบิดแล้วบ่ถ่าย นั่นแหละ
โอ้คักอยู่
คักอยู่เนาะ
โอ้แซ่บแซ่บ
โอ้เจ้าว่าบ่แซ่บที่ข่อยสิถอนคืนมื้อนี้ <laughs> อันนี้นี่เอาไว้พ่อน้องๆเพิ่นอยู่ข้างทางถนนทางเขาก็สิ อ่า แจกให้เพิ่นอีกทีนึงพี่น้องเอ้ย กล่อง กล่องมานี่เพิ่น จักเสี่ยวไปเฮ็ดหยังแล้วอันนี้ก็ได้ โดย เอาตัวนี้ฝากหน่อยเด้อลูกเด้อ ฝากทิมบ่แม่นหยังดอก พี่น้องเอ้ย
กองก็ยากกัน
เอา น้องๆเพิ่นอันนี้ ไปบ่เสียงให้บัดนี้ก้าวนะเฮาได้เฮา บ่ได้เด้อ โดยตัวนี้สิลุงสิใส่ถุงไว้ หม่องนี้ผมกันว่า ไล่กันทั่วหน้าเมื่อต้มกินนะลูกเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อต้มกินเด้อ เอา ขนมน้องๆเพิ่น อันว่าอันนี้ เพื่อพ่อเด็กน้องข้างทางตัวนี้อันว่าเขาก็สิได้ให้อันนี้เนาะ เพราะว่ายังเหลือปลากระป๋องกับข้าวสารอาหารแห้งขนมแน่มาม่า ยังเหลือ เล็กๆน้อยๆพี่น้อง อืม เด็กน้อยบ่ค่อยลายไปในบ่าวมื้อนี้เนาะ ไปไปให้บ่ ไปชวนไปให้เบิดเลย เออ
มื้อนั้นหลาย
เนาะมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นนะ
ตัวเองจนเมื่อยแกะ <laughs> ป้า
โดย ใช้แต่น้องแล้วเมื่อกี้นี่ไปทางไหนแล้วบักหลาแล้ว เอาไม้กันพลอย
แล้วแล้วแล้ว
เอาไม้กันพลอยมานี่เอา
นายปะไรได้
เออนี่ ถ้วยนี่ ลุงลืมให้เพิ่น ไม่อย่างได้ไปเชียงเอ้ยนะไก่ขึ้นเฮือนพอได้ฟาดหัวมัน
บ่ได้ต้มเนาะ
พอได้ต้ม บ่ได้เป็นเอามาปัดมากวดออกไก่ขึ้นเฮือนเคาะรอด เรียบร้อยเอาลูกหลานเนี่ย
ขอบใจเด้อละบ่าว
โดยเดี๋ยวมื้อแรงเด้อบ่าวสิเข้ามาเด้อ อันว่า ยังมีของอยู่เพราะว่ามื้อนี้มันฮ้อนโพด อากาศมันฮ้อนก็บ่เสียงเพิ่นสิพุ่นแหละรอขึ้นไปเทิงพุ่นก่อน เดี๋ยวพ่อกันพ่อกัน เออน้องๆเพิ่นนี่บ่แรงบ่ได้แจกให้ลูกเอ้ยบ่แรงนี่บ่ได้มีได เบิดได้ไดเอาขอบใจแน่ขอบใจแน่ขอบใจว่าจังซี่ เด้อ พี่น้องเอ้ยปุ่น บ่ได้มักต้มแล้วว่าเสียงฮะไปแล้วแกะไผแกะมันนะ
กินรีบเลย
กินดิบเลยชายอืดชายอืด
เปียบท้องง่ายอีกแล้ว
โดย เอาวิตามินนี่คือบ่เห็นเพิ่นกินวิตามินบ่เห็นแต่กินได้ขนม เพิ่นหมูจักบ่จักดอกอันนี้บักละ กินเป็นบ่นี่กินเป็นบ่บักละแกะมึงดู
แกะแกะจ้าน้องแกะจ้า
โอ้เขียวดีเด้อบ่เชียงเอ้ย โดย เอาออกมาเถิดได้มิดเอาออกมาเถิดได้มิดลูกละ
เอ็มจะมักเอ็มจะมัก น้องแกะจ้าอะไร
อืมนั่นแหละนั่นแหละเคาะเบิ่งเคาะเบิ่งเคาะเบิ่ง
rồi
เคาะเบิ่งเคาะเบิ่งมีบ่มีบ่มีบ่
rồi anh mày biết ta cái gì nào cho cha này
มันเหียมันเหีย เออนั่นแหละชิมมึงดูชิมมึงดู ชิมมึงดูรสชาติเป็นไปไง แซ่บปะ แซ่บนั่น ฮ่าเธอพี่น้องเอ้ยมามาที่นี่จังไดก็ อ่า
lại ăn mày nè.
กราบขอบบุญขอบคุณเด้ออ่าเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาอยู่ทาง เบลเยียมพี่น้องสะพาน บุญ สายใยไทยลาวพี่น้องเอ้ยอยู่ทางประเทศเบลเยียมเพิ่นมาให้ลุงแจกข้าวแจกของซื้อข้าวซื้อของมาอะไรก็จ้อน้ำจ้อไหนสิไปหาบ้านประตูก่อนพี่น้องบัดนี้นี่เดินทางต่อเพราะว่าหยังพี่น้องมัน อ่าเที่ยงกว่าเลยเนาะว่าเที่ยงเนาะจังไดก็สิเดินทางต่อก่อนพี่น้องจังนี้ก็แจกข้าวแจกของเรียบร้อยก็คุณแหละไปจัดการเรื่องน้ำเรื่องในแล้วสิ วนมาอีกทีนึงเดี๋ยวว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นมื้อเช้าจังไดก็โดยเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เบิร์ดสุขุสุคนหรือว่า เอฟ ซี ระหว่างในกับต่างประเทศที่เข้ามาเบิ่งมาชมลุงเฮิมและทีมงานพี่น้องโดยที่ประคำโฆษณาให้ ขอบคุณขอบคุณในหลายพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามเนาะเข้ามาให้กำลังแรงใจทีมงานน้องวาเซียงเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี